โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ผมนะครับอย่างเช่นเคยนะครับกับ map All Star Tower Defense อย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราทำการรีวิวตัวละตัวละครตัวใหม่นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Zeke Yeager นะครับเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยครับผมผมนี่รีบตื่นมารีวิวให้ทุกคนดูเลยครับผมนี่จะเป็น Zeke เลเวลสี่สิบนะครับผมตีแปดวินะระยะ ห้าสิบสี่จุดห้า damage สองพันห้าร้อยนะครับผมก็เป็นตัวละครห้าดาวครับผมที่เป็นธาตุพืชเนาะใช่ไหมเป็นตัวละครห้าดาวนี่เดี๋ยวผมมาให้ดูนะ เป็นตัวละครห้าดาวนะครับผมใช่ซึ่งผมอาจจะดูแบบอ่าเหมือนทุกคนเพิ่งตื่นนะเพราะว่าผมเพิ่งตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็ตื่นมารีวิวให้ทุกคนดูเลย ซึ่งผมจะไปรีวิวในโหมดอ่า training นะครับผมก็จะไปดูเลยว่ามันเป็นยังไงครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งด้วยครับก็มาชมคลิปเลยครับผม let's go ทุกคน โอเค ทีนี้แล้วก็อยู่กันในโหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวาง Zeke เลยนะครับผมโอ้โห Zeke เหมือนจะเป็นแบบนี้นะครับเป็น เอ โอ อี แบบอ่าเป็นทรงกลวยแบบนี้นะครับผมผมจะลองวางเลยนะครับผมวางเลยเนาะ ฮึบ ผมเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผม Zeke Yeager นะครับ ก็ damage สองพันห้าร้อยนะครับผมระยะ ห้าสิบสี่จุดห้า ผมลองเอามอนออกมาก่อนว่ามันจะว่ามันจะเป็นไงเนาะเพิ่มเลือดมอนแป๊บนึงนะครับผม โอเคกด spawn มาครับผมเพิ่ม การตีจะเป็นแบบ เป็นการใช้เสียงตะโกนไปข้างหน้านะครับผมใช่ปะ แล้วก็เรียกอ๋อ ตะโกนแล้วก็จะมีไททันตกลงมานะครับ จะเป็นแบบนี้อ๋อเหมือนในเมะนะครับผมเหมือนในเมะโอเคอัพขั้นอัพเกรดขั้นต่อไปใช้พันหนึ่งนะครับผม damage เพิ่มมาเท่าตัวหนึ่งเนาะ ถ้าจะไม่ถ้าไม่น่าเปลี่ยนหรือเปล่าผมขอลองเพิ่มเริ่มมอนดูก่อน ถ้าไม่น่าเปลี่ยนนะครับผมใช่ไหม ใช่ครับถ้าไม่เปลี่ยนครับผม damage ห้าพันสี่นะห้าพันสี่ไปห้าพันสี่เลยนะครับผมแล้วโจมตีแปดวิผมว่าตีช้าไปนิดนึงครับแปดวิช้าช้าไปนิดนึง เฮ้ยอัพเกรดขั้นต่อไปเพิ่ม damage มาสองพันเจ็ดผมใช้ตามพันหนึ่งนะครับผมอัพเกรดกี่ขั้นเนี่ย Zeke อัปเกรดประมาณแปดถึงเก้าขั้นนะครับผมน่าจะแปด เก้าขั้นนี่แหละโอเค อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้ตังค์หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะครับผมเพิ่มได้เหมือนสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับผม ไปเลยไม่เพิ่มระยะไม่เพิ่มอะไรเลยครับผมไม่เพิ่ม damage เอ้ยไม่เพิ่มเพิ่ม damage ไม่เพิ่มวิไม่เพิ่มระยะการโจมตีตอนนี้อยู่ damage อยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่นะครับผมหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะครับผมตอนนี้ก็ อัปเกรดไม่ค่อยแพงนะครับผมขั้นประมาณไม่ยังไม่เกินสองพันเลยครับผมตอนนี้อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับผมพันสองร้อยห้าสิบเนาะเพิ่มได้ประมาณสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับผมพูดเร็วๆไปเลยเนาะ โอเคนะครับผม ตอนนี้ damage อยู่ที่หมื่นสามอัปเกรดขั้นต่อไปใช้ตังค์อยู่ที่พันสี่นะครับผมเพิ่มระยะมาห้าสิบนะครับผม damage ผมมาสี่พันหนึ่งร้อยครับแล้วก็ไปเปลี่ยนท่าใหม่เป็น Beast Toll นะครับผมคืออะไรเอ่ยลองปรับลองอัปเกรดดูแล้วลอง แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น เอ โอ อี วงกลมนะครับผมผมจะลองเรียกมันออกมาดูเนาะ เป็นไงเอ่ย summon มา อ๋อจะแปลงเป็นไททันลิงครับผม แล้วก็ปลา แล้วก็ปลาหิน อ๋อแต่ไม่ตีแอร์อ๋อแล้วตอนนี้จะแปลงร่างเป็นไททันไททันลิงนะครับผม อ๋อจะแปลงร่างไปตลอดเลยเฮ้ยโหตัวใหญ่มากแอนิเมชันดีมากทุกคนดูดิ โคตรเท่ ดูดิ เป็นไททันลิงนะผมแต่ไม่ตีแอร์ใช่ปะเออใช่ไม่ตีแอร์นะครับผมต่อไป ใช้ตังค์หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมบวก damage มาสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะ เฮ้ยตอนนี้ damage ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้า นะครับผม อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ตังค์พันห้า damage ที่ สี่พันแปด โอเคนะครับผม เฮ้ยตอนนี้อัปเกรดไม่แพงเลยครับผมประมาณอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆผม เก้าพัน เนาะตอนนี้ตู้รวมๆมา เก้าพัน นะครับผม โอเคต่อไปตอนนี้ damage สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมระยะเท่าเดิมระยะ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับผมระยะโจมตีอ่าวินาทีในการโจมตีก็คือแปดวิ ต่อไปใช้ตังอัปเกรด สามพัน นะครับผมบวก damage มา หกพันสองร้อยห้าสิบห้า นะครับผม จะเป็นขั้นท้ายนะครับผมอัปเกรดสมมติ อืมหนึ่งสองสามเดี๋ยวผมลองก่อนว่าอัปเกรดกี่ขั้นนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดแปดขั้นนะครับผมโอเคมาซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง summon มามันเลยว่า scream คืออะไรเป็น scream มี skill กดนะผมผมลอง summon มาเยอะๆดูซิ แล้วก็กด scream นะผม กดแล้วครับ จะเป็น คืออะไรอ่ะ เป็นทำ damage รอบตัวเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน อ๋อไม่ใช่ จะเป็นการเรียกไททันมาครับผมซึ่งไททันเลือดเท่าไหร่อ่ะ โหไททันหน้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ไททันเลือดประมาณเท่าไหร่อ่ะผมขอดูนิ้วดูก่อนแป๊บนึงนะ ประมาณ ห้าหมื่นกว่านะครับผม หรือว่าเลือดไททันมันจะเท่าตัว damage ของตัว Zeke หรือเปล่าไม่ไม่ใช่นะผมขอลอง buff ดูก่อนนะครับ buff ว่ามันจะเป็นไงครับผม buff เลยนะครับผม โอเคแล้วก็เอาเอวิน มา buff นะครับผม โอเคลอง buff ดูนะครับ ฮึบ ฮึบแล้วก็ ฮึบนะครับผมตอนนี้ Zeke damage อยู่ที่หนึ่งแสนนะครับผม แบบวิโจมตีหนึ่งทีเนาะ ซึ่งผมว่าเป็นตัวที่เป็นตัวธาตุพืชเป็นตัวละครห้าดาวที่เป็นธาตุพืชผมว่าตัวนี้น่าจะอยู่ในค่อนข้างที่จะจับ โอเคนะผมผมชอบนะเพราะว่า มันมันตีแต่มันถึงมันจะไม่ตีตัวแอร์แต่ว่าผมผมในเรื่องเมผมชอบ Zeke มากครับผมก็ใครคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้ครับผมก็ตอนนี้จะกลับมาลงคลิปแล้วเนาะครับผมก็กลับมาแล้วปิดเทอมแล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงหนึ่งถ้าชอบจะกด like subscribe กดหนึ่งครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกัน ใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย